สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนณรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ เรื่องราวของความงามความสวยแล้วก็สุขภาพในวันอังคารสัปดาห์นี้ แนนนำเรื่องที่น่าสนใจมาฝาก นั่นก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักในทุกวันนี้มีหลากหลายตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดี แล้วก็มีรูปร่างที่สวยงาม แต่จะเป็นเรื่องอะไรเราไปติดตามพร้อม ๆ กันได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ ในทุกวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องราวของอาหารเสริมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่ากันว่าสามารถช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักตัว บางผลิตภัณฑ์นั้นบอกว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักตัวได้อย่างแท้จริง มาทั้งในรูปแบบของเม็ด แบบน้ำหรือเป็นแบบผงที่สามารถชงดื่มพร้อมกับน้ำหรือว่าเป็นผงที่ใส่ลงไปในอาหารให้เรารับประทาน แล้วก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นสามารถช่วยควบคุมน้ำหนัก หรือทำให้ร่างกายของเรานั้นผอมเพรียว แล้วก็ดูสวยงามสมใจผู้บริโภคเลยนั่นแหละค่ะ ต้องบอกว่าหนึ่งในตัวการสำคัญที่ถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องนี้นั่นก็คือแอลคาร์นิทีนนั่นเองที่มีหน้าที่ในการที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสวยงาม แล้วก็ผอมสมใจผู้บริโภค แต่คุณรู้จักแอลคาร์นิทีนได้ดีมากน้อยแค่ไหนแอลคาร์นิทีนนั้นเกิดขึ้นจากอะไร มีหน้าที่ในการทำงานที่แท้จริงคืออะไร แล้วถ้าเราบริโภคเข้าไปส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้มากน้อยแค่ไหน เราไปร่วมหาคำตอบพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะแนนคงต้องพาคุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับเจ้าแอลคาร์นิทีนตัวนี้นี่แหละค่ะแอลคาร์นิทีนนั้นสร้างขึ้นได้ในร่างกายนะคะจากกรดอะมิโน 2 ชนิดค่ะ นั่นก็คือไลซีนและก็เมไทโอนีน สารตัวนี้นะคะสามารถที่จะช่วยเพิ่มกระบวนการของการดึงไขมันนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ถ้าพูดให้ฟังแล้วก็เข้าใจกันง่ายๆ นั่นก็คือแอลคาร์นิทีนตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนจากกรดไขมันให้กลายเป็นพลังงาน ซึ่งพลังงานที่ได้ในส่วนนี้นะคะจะถูกนำไปใช้สำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ของร่างกายนั่นเองค่ะด้วยกระบวนการการทำงานขั้นพื้นฐานแบบนี้นะคะ จึงทำให้เหล่าบรรดาผู้ผลิตทั้งหลายในส่วนของอาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ที่มีการหยิบแอลคาร์นิทีนตัวนี้มาเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อว่าถ้าคุณบริโภคเข้าไปแล้ว สามารถที่จะช่วยควบคุมน้ำหนักของร่างกายของคุณได้รวมถึงยังมีการดึงไขมันเก่านำกลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็สามารถที่จะมีการเผาผลาญภายในร่างกายได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งในเวลาที่คุณกำลังนอนหลับพักผ่อนก็ตามค่ะ โดยตามปกติแล้วนะคะแอลคาร์นิทีนนั้นจะถูกสร้างขึ้นภายในตับแล้วก็ไตของเราอยู่แล้วละค่ะ แล้วก็จะถูกนำไปเก็บไว้ในกล้ามเนื้อลาย ในส่วนของแขนขา แล้วนอกจากนี้นะคะยังถูกลำเลียงไปเก็บไว้ในหัวใจ สมองแล้วก็สเปิร์มค่ะทำให้สเปิร์มนั้นสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างเหมาะสม เพราะว่าแอลคาร์นิทีนนั้นจะไปเร่งให้ไมโทคอนเดรียมนั้นเปลี่ยนไขมันมาเป็นพลังงานนั่นเองค่ะ แหล่งของคาร์นิทีนที่มีมากนั้นส่วนใหญ่จะพบในเนื้อแดง แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม คาร์นิทีนจากแหล่งธรรมชาติอื่นๆนะคะ จะพบได้ในส่วนของเมล็ดพืชอย่างเช่นฟักทอง ทานตะวันหรือว่างาค่ะ ในพืชตระกูลถั่วหรือว่าเมล็ดถั่วก็พบได้นะคะ อย่างเช่นถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแขก ถั่วลิสง ในผักก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นหน่อไม้ฝรั่ง หัวผักกาดเขียว บรอกโคลี กระเทียม ผักกาดเขียวปลี หรือแม้กระทั่งคะน้าค่ะ ในผลไม้ก็มีคาร์นิทีนเช่นเดียวกัน สามารถพบได้นะคะในส่วนของกล้วยแล้วก็แอปริคอตค่ะ หรืออาจจะเป็นธัญพืชนะคะ ก็ยังมีคาร์นิทีนแฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัควีต ข้าวโพด ลูกเดือย ข้าวโอ๊ต รำข้าว ข้าวสาลี รำข้าวสาลี หรือจมูกข้าวสาลีค่ะ รวมไปถึงอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพอย่างเช่นละอองเกสรดอกไม้หรือว่ายีสต์สำหรับใช้ในการหมักสุราก็จะมีคาร์นิทีนผสมอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งการดูดซึมคาร์นิทีนของร่างกายนั้น เป็นการดูดซึมของแอลคาร์นิทีนที่จะเกิดขึ้นในลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ ส่วนแพทย์นั้นสามารถที่จะให้คาร์นิทีนกับผู้ป่วยได้นะคะ โดยผ่านทางเส้นเลือด หรือผ่านทางการรับประทานนั่นเองค่ะ และเมื่อร่างกายของเราสามารถที่จะสร้างแอลคาร์นิทีนขึ้นได้ ในกลุ่มคนบางรายก็สามารถที่จะขาดแอลคาร์นิทีนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจพบได้ในกลุ่มคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหาร การทำงานของตับแล้วก็ไตมีปัญหา รวมไปถึงกลุ่มคนที่เลือกรับประทานมังสวิรัติค่ะ เพราะว่าแอลคาร์นิทีนตัวนี้เราสามารถที่จะพบได้ในเนื้อสัตว์นมแล้วก็ถั่วหมัก ดังนั้นผู้ที่บริโภคในส่วนของกรดอะมิโนไลซีนและเมไทโอนินน้อยจนเกินไป อาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายได้ อย่างเรื่องของอาการเจ็บหน้าอก กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง ความดันต่ำ และในบางรายนั้นอาจจะมีอาการมึนงงสับสนร่วมอยู่ด้วยค่ะ และชนิดของคาร์นิทีนที่ถูกนำมาใช้ในรูปแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายก็มีด้วยกัน 3 รูปแบบนั่นเองค่ะ แบบแรกคือ แอลคาร์นิทีน ตัวย่อก็คือ LC นะคะ เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย และก็มีราคาถูกที่สุดค่ะ แบบที่ 2 นั่นก็คือ L-acetylcarnitine ค่ะ หรือตัวย่อนะคะ LAC ค่ะ เป็นเพียงรูปแบบเดียวที่ถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของสมองในโรคอื่นๆค่ะ และแบบสุดท้ายแบบที่ 3 นั่นก็คือ L-propionicarnitine นั่นเองค่ะ หรือว่าตัวย่อ LPC ตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาอาการเจ็บหน้าอก แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ และใช้ได้ผลดีกับโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดตามแขนและก็ขาอีกด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าแอลคาร์นิทีนตัวนี้จะถูกจัดวางให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ แต่ก็ยังไม่มีผลการศึกษาในแง่มุมของทางวิทยาศาสตร์ จะเป็นการตอบโจทย์ว่าจริงๆแล้วแอลคาร์นิทีนนั้นสามารถช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่ แต่ก็มีผลการศึกษาที่น่าสนใจนะคะว่าแอลคาร์นิทีนตัวนี้ค่ะ ถ้าบริโภคเข้าไปสามารถช่วยในเรื่องของการลดมวลไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อของร่างกาย แล้วก็ลดความเมื่อยล้าได้ ด้วยเหตุผลทั้ง 3 ข้อแบบนี้ค่ะ กลายเป็นตัวสนับสนุนให้เห็นว่าแอลคาร์นิทีนนั้นสามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้ในทางอ้อม แล้วก็มีผลการศึกษาต่างๆ มากมายที่น่าสนใจนะคะ ทั้งในกลุ่มที่บอกว่าแอลคาร์นิทีนนั้นทานเข้าไปแล้วช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก รวมถึงแอลคาร์นิทีนนั้นบริโภคเข้าไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ซึ่งมีทั้ง 2 ตัวอย่างแนนหยิบยกมาพูดคุยกับคุณผู้ชมค่ะ ตัวอย่างแรกเป็นผลการศึกษานะคะจากนายแพทย์ปิตินิยมสิริวณิชค่ะทำการทดลองกับกลุ่มตัวอย่างที่จะทดลองนั่นก็คือเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน 13 คนด้วยกันนะคะ ให้บริโภคแอลคาร์นิทีนตัวนี้เข้าไปค่ะนำไปเปรียบเทียบกับกลุ่มตัวอย่างทดลองที่เป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน 15 คน แต่ให้รับประทานยาแบบหลอกนั่นก็คือไม่มีแอลคาร์นิทีนผสมอยู่ทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนกันออกกำลังกายเหมือนกันรับประทานอาหารเหมือนกัน หลังจากเสร็จสิ้นวันเวลาของการทดลองเรียบร้อยแล้ว มีการนำมาเปรียบเทียบกันในเรื่องของดัชนีมวลกายที่อยู่ในร่างกายผลปรากฏว่าไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนี่จึงกลายเป็นคำตอบว่าแอลคาร์นิทีนนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างแท้จริงก็ได้ แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งของผลการศึกษาก็มีการออกมาแนะนำนะคะว่าแอลคาร์นิทีนตัวนี้ ถ้าหากว่าเรานั้นบริโภคไปอย่างน้อยวันละ 500 มิลลิกรัม จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันภายในร่างกาย ซึ่งตัวนี้แหละค่ะ กลายเป็นตัวที่มาย้ำเตือนแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วแอลคาร์นิทีนนั้นอาจจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้อย่างแท้จริงก็ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นข้อมูลที่อยู่ที่คุณผู้ชมนั้นจะเป็นคนเลือกแล้วละค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครตัดสินใจอยากที่จะบริโภคแอลคาร์นิทีนที่มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกาย แนนมีข้อแนะนำนั่นก็คือ ควรที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ อย่างน้อยวันละ 40-50 นาที จะทำให้การทำงานของแอลคาร์นิทีนภายในร่างกายนั้นได้ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมค่ะ แนนก็ได้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมในเรื่องของแอลคาร์นิทีนไว้ทั้ง 2 แบบนะคะ ทั้งในเรื่องของแอลคาร์นิทีนนั้นเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก การเผาผลาญไขมันได้อย่างแท้จริง กับอีกหนึ่งแบบนั่นก็คือเรื่องของแอลคาร์นิทีนในร่างกายมีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะบริโภคเข้าไปก็อาจจะไม่ได้เกิดผลต่างสักเท่าไหร่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนั้นก็อยู่ที่คุณผู้ชมเป็นคนเลือกนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราบริโภคเข้าไปแล้ว ก็มีข้อระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากเราบริโภคเข้าไปในปริมาณที่เกินควร อาจจะส่งผลเสียถึงเรื่องของร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นสนใจอยากที่จะซื้อแอลคาร์นิทีนมาบริโภคควรอยากจะให้คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของอาการข้างเคียง หรือว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของการรับประทานยาแอลคาร์นิทีนตัวนี้ร่วมกับยาตัวอื่นๆ อาจจะเข้าไปทำปฏิกิริยาเกิดผลเสียอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ การหาซื้อแอลคาร์นิทีนมารับประทานควรที่จะอยู่ในความควบคุมการดูแลของแพทย์โดยตรง ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้จะยังไม่มีผลปรากฏออกมาอย่างเด่นชัดในเรื่องของผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับรายที่บริโภคแอลคาร์นิทีน แต่คนที่บริโภคแอลคาร์นิทีนมากจนเกินไป อย่างน้อยๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้แนนพูดว่ามีคำแนะนำในเรื่องของผลการศึกษาว่าถ้าหากว่าเราบริโภคแอลคาร์นิทีนเข้าไปอย่างน้อยวันละ 500 มิลลิกรัม จะช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญ นั่นแปลว่าถ้าหากว่าเราบริโภคมากกว่า 500 มิลลิกรัมต่อวัน อาจส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของอาการคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนั่นก็คือเรื่องของการบริโภคอาหารโดยตามปกติในเนื้อสัตว์หรือว่านม เราสามารถที่จะพบเจอในส่วนของแอลคาร์นิทีนได้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราบริโภคยาเพิ่มเข้าไปด้วย ผลเสียเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งอาการข้างเคียงที่น่าสนใจ ปัจจัยหลักหรือว่าเป้าหมายหลักของการบริโภคแอลคาร์นิทีนนั้นคือช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดหุ่น แต่ผลข้างเคียงตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเราบริโภคแอลคาร์นิทีนมากจนเกินไป กลับกลายเป็นว่าทำให้เรานั้นอยากอาหารมากขึ้น นอกจากหุ่นจะไม่ลดแล้วยังเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ดังนั้นค่ะควรที่จะให้ความสำคัญให้ความสนใจในเรื่องของการบริโภคกันสักเล็กน้อย รวมถึงอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่น่าจะให้ความสำคัญนั่นก็คือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายนักกีฬาที่จะใช้แอลคาร์นิทีนมาเป็นตัวช่วย ในเรื่องของการทำงานการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ควรที่จะรับประทานยาแบบทำความเข้าใจนั่นก็คือ รับประทานยามีการพักอย่างน้อยนะคะ 1 เดือนควรที่จะพัก 1 อาทิตย์ เพื่อให้การทำงานของกล้ามเนื้อนั้นได้มีการพักผ่อน แล้วก็การทำงานของตัวยานั้นจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แนนก็เลยมีการหยิบยกนะคะตารางการเปรียบเทียบตัวอย่างอาหารค่ะเป็นการเปรียบเทียบตัวอย่างอาหารกับปริมาณของแอลคาร์นิทีนที่ได้รับต่ออาหาร 100 กรัม ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากตารางอาหารที่แนนหยิบยกมาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะจะเห็นได้ว่าแนนเปรียบเทียบในปริมาณอาหาร 100 กรัมทั้งหมดค่ะ และแนนก็ขอหยิบยกตัวอย่างบางเมนูนะคะที่เรามักจะนิยมบริโภค อย่างสเต็กเนื้อค่ะสามารถพบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 95 มิลลิกรัม ในขณะที่เนื้อหมูนั้นพบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 27.7 มิลลิกรัม ในส่วนของอกไก่พบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 3.9 มิลลิกรัม และในไอศครีมที่เราชอบบริโภคพบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 3.7 มิลลิกรัมค่ะ ในส่วนของนมที่ไม่ได้เอาครีมออกพบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 3.3 มิลลิกรัม ในส่วนของขนมปังโฮลวีตนะคะพบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 0.36 มิลลิกรัม และในขนมปังขาวก็พบปริมาณคาร์นิทีนได้ถึง 0.147 มิลลิกรัมค่ะ ในข้าวสุกเราก็สามารถพบปริมาณคาร์นิทีนได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยมีถึง 0.0449 มิลลิกรัมค่ะ ในไข่เราก็สามารถพบปริมาณแคลนิทีนได้ถึง 0.0121 มิลลิกรัม หรือแม้กระทั่งในน้ำส้มที่เรานิยมดื่มนะคะ พบปริมาณแคลนิทีนได้ถึง 0.0019 มิลลิกรัมค่ะ และแนนก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่แพ้อาหารในกลุ่มจำพวกโปรตีนนะคะอย่างไข่นมแล้วก็ข้าวสาลี ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มาจากแอลคาร์นิทีนค่ะ รวมถึงคนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานของตับแล้วก็ไต เด็กน้อยที่อายุยังไม่ถึง 2 ขวบ รวมถึงสตรีมีครรภ์หลีกเลี่ยงการบริโภคอย่างเด็ดขาดเลยนะคะแต่ในรายที่จำเป็นจริงๆ ก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ภายใต้การควบคุมการดูแลของแพทย์โดยตรง น่าจะปลอดภัยที่สุดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของแอลคาร์นิทีนที่เราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะมาช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ดูแลร่างกายของเราให้มีหุ่นที่สวยที่ดีที่ถูกใจผู้บริโภค แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ยาเสริมต่างๆนั้นแนนมองว่ามันเสริมความมั่นใจเท่านั้น แต่สิ่งที่คุณจะควรทำนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็การดูแลตัวเองเท่านั้นค่ะ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าจิตใจของคุณ ถ้าคุณเข้มแข็งพอหุ่นคุณสวยอย่างแน่นอน และวันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ ที่แนนจะนำมาฝากได้ในครั้งต่อไป วันนี้แนนณัฐดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ